สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับ ในเกม Zombie Frontier สี่ นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการเปิดหีบ Advanced Chest กันนะครับ ห้าสิบ ครั้งนะ เพราะว่าพี่เพิ่งเก็บได้พอดี โชคดีเปิดไอ้กล่องวาเลนไทน์ได้มาอีกเม็ดไง ไปครบ ห้าสิบ พอดี เราก็จะไปทยอยเปิดกันนะครับ ไป เราก็ไปดูกันจะได้อะไรบ้าง แต่กวนหวั่นใจไม่รู้ ตั้งแต่ซื้อ เอ อาร์ เอ็กซ์ มานี่รู้สึก กลัวแม่งแบบมันจะออกของดีๆมาให้กูเนี่ย แล้วทีนี้แม่งก็ต้องมานั่งอัพสองกระบอกนี่ตายหาย เพราะพี่เพิ่งอัพ เอ อาร์ เอ็กซ์ กับเต็มแล้วไง แล้วเนี่ยเดี๋ยวพอถึงกำหนดอะ มันก็จะได้อืม บูปินมาร้อยอัน พี่ก็ยังลังเลอยู่ว่าถ้าได้ ปืนดีๆมาก็อาจจะลงที่ปืนดีๆไง แต่ถ้าไม่ได้จริงก็ เอ อาร์ เอ็กซ์ อะไรครับ เพราะเราซื้อ อืม Epic Warhead มาเลยเว้ย เดี๋ยว ก็ไม่รู้นะ ส่วนใหญ่มันมีลางสังหรณ์ไงไม่รู้ โอ้ มาเป็นแคสเจียสองทีติดแล้วเนี่ย ไป เราก็เปิดไปเรื่อยๆครับ ร้อยยี่สิบอัน ทำไมเกิดอาการค้างๆ เหมือนมีของหรือเปล่าวะ โค้ด บอกโค้ดนี่พี่มีเยอะมากเลยนะ จ <laughs> ริงๆ คอมโพเนนต์ เปิดสิ ไปแล้วครับ สิบอันแหละ แรบาเร็ว โอเค อืม sniper coil ก็ดีนะครับ พี่กำลัง จะเอามาอัพปืนอยู่พอดี ถึงตอนนี้มีหมา ไอ้นี่ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะ โอ้ย โค้ดอีกแหละ ทำไมมันได้แต่โค้ดไว้เนี่ย เฮ้ย โค้ดมึงเยอะไปไหน อ่ะ sniper coil ก็ดีนะครับ อืม โอ้ sniper coil เยี่ยมเลย จะพออัพไหมว่าแต่ว่าไม่น่า เพราะว่ารีเวลถัดไปรู้สึกจะใช้แปดร้อยกว่าอัน อุ๊บแม่งรอกูปินแปดสิบอัน บอกของกูเยอะแล้วนะ เอามาทำไมวะเนี่ย รอปูปิน อ่ะเฮ้ย machine gun coil นะครับ machine gun coil นะครับเอ๊ะ ทำไมรู้สึกมันซ้ำๆกันวะเนี่ย ไป อือหือเอเนจีมีอยู่ห้าอันอ่ะ มีว้าวหน่อยก็น่าจะเป็น Epic Warhead นะ บัตรโอ้ เอช พี คิดแปดอันเยอะนะเนี่ย มันก็ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ nano polymer สามสิบอันก็ได้อยู่ครับ ตัวนี้ยังไงก็ต้องใช้ใช้เยอะด้วย ที่รอครบ สี่พัน เอ้ยครบ สี่ร้อย ดอนะ sniper coil จะได้ไอ หึ normal ใช่เหรอวะ กูว่าไม่น่าใช่นะ เพราะถ้าเป็น magazine cover เนี่ยมันจะให้เยอะนะ normal เนี่ย รู้สึกช่วงนี้ machine gun coil จะเยอะเป็นพิเศษนะเนี่ย บ้าง cash โอ้โหเริ่มมาแล้วครับ แคทเริ่มมาเยี่ยมกูเลยเนี่ยตอนนี้ โอ้พลาสติกเบียดสี่ร้อยอันเดียว ไปครึ่งทางนะครับ เราก็มาดูกันเถิดจะเกิดผลจะได้อะไรบ้างวะเนี่ย โอ้ standard blueprint เอ้าได้ห้าอันเองเหรอวะเนี่ย เฮ้ยน้อยเกิน อ่า sniper coil สี่สิบห้าก็ดีนะครับ แต่เดี๋ยวนะวันนี้แม่งกูจะไม่ออก equipment หรืออะไรเลยหรือไงวะเนี่ย มันนิ่งไปนานนะเดี๋ยว อ่ะโอเคครับ sniper coil เยอะก็ดีนะพี่ชอบอยู่ เฮ้ย เอช พี คิดได้อยู่อ่า เพราะว่าก็คงใช้กันเยอะครับ เอช พี คิดแต่โอ้โหแต่ drop ทีเยอะเหมือนกันนะปกติที่เปิดทีได้ สามถึงห้า นะ อืมทำไมคนนี้ให้เยอะไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ไปดูกัน โอ้ยแคทเจ็บจุกๆกันไปเลย ถึงแล้วนะครับก็จะเปิดได้บูปินอีกร้อยอันนะสงสัยมีแววจะได้ลง เอ อาร์ เอ็กซ์ แล้ว โอ้โหโค้ดแมงสามรอบแล้วโค้ด โอ้ยจุกๆกันไปดีครับอืม อืม sniper coil นะครับ บอกมีแววจะได้ลง เอ อาร์ เอ็กซ์ ซะแล้วมั้ง อือหือ Energy Mill Component นะครับ โอ้ย machine gun coil อันนี้ Equipment จะไม่ออกจริงเหรอวะเนี่ย โอ้โหเกลือนะเนี่ยเออแต่ยังดีนะได้ epic ไปเอ้ย nano polymer ก็ดีนะ ได้สองรอบแล้วเยอะอยู่อืม ไปดูกันดีกว่ามันจะมีจะมีอะไรให้ลุ้นมั้งไหม โอ้ย component component มันจะเยอะไปไหนวะเนี่ย เยอะเกิน พลาสติกเบียด นะครับ เดี๋ยวอีกสิบเอ็ดครั้ง โอ้วันนี้รู้สึกจะได้นาโนโพลิเมอร์เยอะเหมือนกันนะเก้าสิบอัน เฮ้ย standard อ่ะก็ได้อยู่นะ standard พี่ต้องใช้อัพกับไอ้นี่อยู่เหมือนกัน โอ้โหล็อกเอามาทำไมเยอะแยะเดี๋ยว กูมีเยอะแล้วไอ้หำ อ่ะ machine gun coil นะครับ เดี๋ยวแค่เจ็ดแล้วครับลุ้นกันละกู จะมี equipment ออกไหม อืม normal เนี่ยครับถ้า normal มันต้องประมาณนี้ มันไม่น่าจะห้าอันเนี่ย พิมพ์ผิดเปล่าวะ อืม normal barrel ต้องแบบนี้ครับ ชัดๆอีกห้าเมตรสุดท้ายแล้วครับไป เราก็จะเก็บรอยบูปินแล้วดี โอ้ยแม่งเป็นลางแล้วเฮียแคท <laughs> มาตอนท้ายๆเอ้ยแต่ดีนะแคทก็ไม่ออกบ่อยเท่าไหร่ ออกบ่อยนี่จุกเหมือนกันนะ เอา เอช พี คิดเห็นไหมครับเนี่ยเริ่มเนี่ยส่วนใหญ่มันจะสามถึงห้านะ เหลือแค่สามอันสุดท้ายแล้วครับไป ไปตานี้จะ เฮ้ยรอกูปีร้อยห้าสิบอัน บอกให้รอกูมีเยอะแล้วไม่ต้องให้กูมากก็ได้ เอ้ยแคทครั้งสุดท้ายแล้ว วัดใจโอ้ยได้อะไรวะ โอ้ย Energy Mill รู้สึกคราวนี้จะเกลือนะครับ <laughs> ไม่มี equipment เลย ก็จบกันไปแล้วนะครับอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอะ ก่อนอื่นเราก็ต้องใช่ไหม มันก็ได้บูปินร้อยอันเราก็ไปทำการไอ้นี่ก่อนดีกว่า แล้วต่อไปก็ machine gun coil สองร้อยนะครับ สี่พันเมื่อไหร่พี่ก็ได้กางเกงตัวแรกสักทีเนาะแต่เราก็ไปทำการเดี๋ยว ในเมื่อมันไม่ได้เราก็อัปเกรดแม่มเลยครับ ไป นี่เดี๋ยวนะ จะเท่าไหร่วะแต่ remodel ใช้ไอ้นี่เปลืองนะแต่ว่า อ่าครับมาเพิ่มแล้ว เดี๋ยวพี่น่าจะทำไอ้นี่ก่อนอ่าเราก็อัพมาตรงนี้ครับ ก็ใส่ scope ไหมครับ ก็จะได้มาสองส่วนนะครับที่เหลือเดี๋ยวค่อยๆพี่ก็ค่อยๆเก็บไปแต่ตอนนี้ก็น่าจะทำด่านอืม power ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับ muzzle ใช้ประมาณร้อยนะครับไอ้นี่ก็น่าจะร้อยแหละพี่คิดว่านะห้าสิบห้าสิบน่าจะประมาณ สามร้อยได้โดยประมาณอืม ครับก็จบกันไปแล้วครับกับคลิปสุ่ม Advanced Chest นะครับเปิดห้าสิบกล่องรู้สึกรอบนี้ก็เกินนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ยังดีนะฮะได้พวก วาเฮดมาแต่ว่าไม่ได้พกปืนกับ equipment มานะครับก็รอบหน้าก็เดี๋ยววัดกันใหม่ครับเพราะว่ามันพี่ก็เก็บเรื่อยๆแหละอืม ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับถ้ามีอะไรสนุกๆพี่ก็จะเอามาเล่นกันให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ